สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผม Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอ เอส ซี กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงแรงบันดาลใจจากอาจารย์สมคิด ลวางกูรตอนที่สามนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จมักทิ้งร่องรอยไว้เสมอ นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเรียนรู้คำสอนของเดลคาร์เนกี้ นักจิตวิทยาชื่อดังของประเทศสหรัฐอเมริกากันก่อนนะครับ มนุษย์คนเรานะครับมีพลังมหาศาลไร้ขีดจำกัดนะครับ ไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งเครื่องบินหนักเป็นพันๆตัน มนุษย์ก็ยังสามารถ เอามายกขึ้นไว้อยู่บนท้องฟ้าได้เลยนะครับ ขอเพียงแค่เพื่อนๆนะครับ กล้าที่จะตัดสินใจและลงมือทำนะครับ และปลดปล่อยพลังแฝงที่ซ่อนอยู่ในตัวออกมาให้หมดเท่านั้นเอง เมื่อเพื่อนๆเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆทำได้ และตัดสินใจลงมือทำมันอย่างทันทีนะครับ และวิธีการนะครับในสมองของเพื่อนๆนะครับ ก็จะเกิดขึ้นมาเองนะครับ และก็สามารถ บรรลุเป้าหมายที่เพื่อนๆนะครับ วางไว้ได้อย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่มีความเชื่อมั่นในตนเอง ว่าเราทำไม่ได้เราจะ ล้มเหลวนะครับ สมองของเพื่อนๆนะครับ ก็จะคิดถึงแต่ว่าเราไม่สำเร็จ เราต้องทำไม่ได้ และเพื่อนๆก็จะต้องถอดใจ ไปในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องคิดบวกไว้เสมอนะครับ จากบทเรียนที่สองนะครับ ที่ผมบอกว่าอาจารย์สมคิด ลวางกูรเป้าหมายแรกของเขานะก็คือต้องมีเงินล้านก่อนอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ เส้นทางไปเดินไปสู่ความสำเร็จนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่เส้นทางที่อาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับ จะเดินไปทางสู่ความสำเร็จนะครับ เขาใช้เส้นทางลัดนะครับ ก็คือการเดินตามรอยที่ ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้นะครับ เขาได้ทำการตัดสินใจทำอาชีพชกมวยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเขามานั่งวิเคราะห์แล้วนะครับ ว่าเอ้ย เราเกิดมานะครับ เป็นเด็กกำพร้า แย่งอาหารหมากิน ยากจน ไม่มีเงินในการลงทุนทำธุรกิจนะครับ อันนี้ข้อนี้ก็ตัดไปได้เลยนะครับ จะเปิดร้านขายเสื้อผ้า เปิดนู่นเปิดนี่นั่น ตัดไปได้เลยครับ ลืมไปได้เลยนะครับ แต่เขานะครับ มีวันหนึ่งนะครับ เขาได้มาเจอนักมวย ชื่อดังนะครับ ชื่อคุณชาติชายเชี่ยวน้อยครับ อดีต อดีตแชมป์โลก มวยสากลทีมชาติไทยนะครับ เขาเห็นว่า เอ้ย คุณชาติชายเชี่ยวน้อยก็มีเหมือนเขานี่หว่า ก็เป็นเด็กยากจนเด็กกำพร้านะครับ แล้วก็ไม่มีเงินนะครับ แต่สามารถมีเงินล้านได้นะครับ เพราะว่า ได้ มาแข่งขันนะครับ แชมป์มวยโลกนั่นเองนะครับ อาจารย์สมคิด ลวางกูรครับ เขาก็ไม่ลังเลเลยนะครับ ตัดสินใจ ทำอาชีพชกมวยนะครับ เพราะว่าเขา มองเห็นแล้วนะครับ ว่าเฮ้ยมีคนที่ ประสบความสำเร็จก่อนหน้าเขาเนี่ยทำได้จริงนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจเลยนะครับ ก้าวแรกสำคัญที่สุดนะครับในการที่จะเริ่มอะไรสักอย่างนะครับ ทำไมก้าวแรกถึงเป็นก้าวที่ยากล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่นะครับที่เพื่อนๆยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะวิตกกังวลนะครับ กลัวความล้มเหลวนู่นนี่นั่นนะครับ กลัวเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ก้าวจุดนี้ไปได้แล้วครับ ทุกอย่างนะครับ มันก็จะยิ่งง่ายขึ้นง่ายขึ้นและง่ายขึ้นขึ้นมาอีกนะครับ ทำไมก้าวแรกถึงสำคัญล่ะ นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ เดินก้าวแรกผิดนะครับ ทางที่เหลือนะครับ เพื่อนๆก็จะเดินทางผิดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องเดินให้ถูกทางนะครับ อย่างที่มีสุภาษิตเขาบอกไว้ว่านะครับ ถ้าคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดนะครับ กระดุมที่เหลือนะครับ คุณก็จะเดินทางผิดหมดเลยนะครับ คุณก็จะไม่มีทางที่จะ ประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก้าวแรกนะครับสำคัญที่สุดนะครับ และก้าวแรกเนี่ย จะทำอย่างไรล่ะ เราต้องเดินตาม คนแบบไหนล่ะ เราก็ต้องเดินตามคนที่ ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้สิครับ คุณจะได้เดินได้ถูกทางจริงไหมครับ อยากประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องมีการฝึกซ้อมนะครับ ทหารนะครับ ก่อนที่เขาจะออกรบนะครับ เขาก็ต้องมีการฝึกซ้อมนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ ก่อนที่จะมายืนพูดต่อหน้านักเรียนนะครับ เขาก็ต้องมีการฝึกซ้อมนะครับ เขาต้อง มีการนะครับ เตรียมแผนงานไว้ก่อนหน้านี้ เขาต้องมีการอ่านหนังสือนะครับ ต้องมีการทำ PowerPoint slide นะครับ ก่อนที่จะไปสอนนักเรียนจริงไหมครับ อาจารย์สมคิด ลวางกูรก็เช่นเดียวกันนะครับ เขาอยากเก่งมวยนะครับ เขาต้องไปหา อาจารย์ที่เก่งจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อาจารย์สมคิดก็ไปฝากตัวนะครับ เป็นลูกศิษย์ สำรวยลูกอากาศโยธินนะครับ อดีตทหารเรือและเคยชกมวยมาก่อนนะครับ ก็มีประสบการณ์มานะครับ ก็ระหว่างนั้นนะครับ อาจารย์สำรวยนะครับ เขาเพิ่ง ศึกมานะครับ อาจารย์สมคิดเขาเลยเรียกเขาว่าทิดรวยนะครับ แล้วก็ทิดรวยเนี่ยตั้งชื่อให้เขา ว่า ชื่อกงจักรศิษย์สำรวย นะครับ ระหว่างที่ จะขึ้นเวทีนะครับ ชกมวยเป็นครั้งแรกนะครับ อาจารย์สมคิด ลวางกูรครับ ได้มีโอกาสนะครับ ฝึกซ้อมเพียงแค่สามอาทิตย์เพียงเท่านั้นนะครับ ระหว่างนั้นนะครับ กระสอบทรายก็ไม่มีให้ใช้นะครับ นวมก็ไม่มีให้ทดลองใส่นะครับ สิ่งที่เขาทำได้นะครับ ก็คือชกได้แต่อากาศนะครับ แล้วก็จินตนาการว่า เอ้ย ชกอากาศแยบซ้ายแยบขวาเนี่ย มีผู้คนอยู่นะ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เขาก็ได้มีการฝึกซ้อมครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็ได้ขึ้นชกมวยกับ เดชขจรศิษย์เสือโอนนะครับ ทายสิครับว่าใครแพ้ใครชนะนะครับ คำตอบก็คือ ทั้งสองฝ่ายนะครับ เสมอนะครับ แต่คนเชียร์นะครับ เขามั่นใจว่าอาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับ ชนะได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขานะครับ ได้ ชกต่อยนะครับและความสามารถมีมากกว่า เดชขจรศิษย์เสือโอนนะครับแต่กรรมการเขาให้เพียงแค่เสมอเพราะว่านะครับ อยากจะให้เกมกีฬาแบบนี้ครับ เล่นเป็นสนุกกันซะมากกว่านะครับณตอนนั้นนะครับแต่อาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับเขาก็ภูมิใจมากๆเลยทีเดียวนะครับหลังจากชกมวยจบนะครับเขาได้มีเงินค่าตัวเพียงแค่ยี่สิบบาทนะครับถึงแม้เงินก้อนนี้นะครับจะอาจจะน้อยสำหรับเขานะครับแต่เขานะครับก็มอบเงินก้อนนี้นะครับให้กับคุณแม่ของเขานะครับเพื่อที่จะ ให้เป็นความภาคภูมิใจนะครับว่าเขาเนี่ยได้หา งานนะครับที่สุจริตนะครับแล้วก็เอามาเลี้ยง แม่เขาได้ นะครับ แต่เขาจะไม่บอกนะครับว่าเขาทำอาชีพชกมวยนะครับเขาจะบอกทำอาชีพอย่างอื่นนะครับเพราะว่าเขากลัวแม่เขานะครับไม่ ทำอาชีพชกมวยนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนั่นเองนะครับ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ พออาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับจบป เจ็ด นะครับเขาอยากจะเรียนต่อมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับ คำถามก็คือต้องทำอย่างไรล่ะนะครับเงินก็ไม่มีนะครับ คำตอบสุดท้ายก็คือเขาจะเป็นจะต้องนะครับไปไปอ้อนนะครับหลวงพี่นะครับให้หาเงินช่วยเขาส่งเรียนต่อให้หน่อยนะครับหลวงพี่เขาก็กลุ้มใจนะครับเขาก็เป็นพระนะครับเขาไม่รู้จะหาเงิน มาทางไหนได้บ้างนะครับหลังจากนั้นนะครับหลวงพี่ก็ หาวิธีการ ส่งเขาเรียนต่อจนให้จนได้นะครับแต่ปัญหา ทางนี้นั้นก็คือว่าการเดินทางเนี่ยค่อนข้างลำบากมากเลยทีเดียวครับไปถึงโรงเรียนครับหกกิโลกลับมาอีกหกกิโลนะครับก็คือสิบสองกิโลนั่นเองนะครับทุกวันนะครับการเดินทางระหว่างนั้นนะครับก็ค่อนข้างลำบากฤดูฝนนะครับอาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับต้องลุยน้ำพายเรือและเดินเท้าเปล่าอีกนะครับ ซึ่ง เป็นการเดินทางที่ยากลำบากมากเลยทีเดียวนะครับ รถสองแถวนะครับอย่าฝันเลยครับว่าจะได้ขึ้นครับเพราะว่าเขาไม่มีตังค์นะครับและรถสองแถวนะครับจะไม่จอดให้กับนักเรียนนะครับที่ จะเดินทางไปโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเขารู้ว่านักเรียนเหล่านี้นะครับไม่มีตังค์นะครับที่จะขึ้นรถสองแถวนะครับ แต่เดลคาร์เนกี้นะครับเขาบอกไว้ว่าทุกๆวิกฤตก็มีโอกาสเพียงแค่ ทุกท่านเปลี่ยนแนวคิดนะครับการเดินทางนะครับยิ่งลำบากนะครับก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะครับ อาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับพอเขาคิดได้แบบนี้ครับเขาก็ มีเดปิ้งเลย มาเลยทีเดียวนะครับเขาก็เลยบอกว่าเอ้ย การเดินทางลำบากก็จริงนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เขาอยากจะเดินทางแบบนี้เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เขากำลัง อยากจะชกมวยนะครับ ถ้าเขาเดินทางยิ่งลำบากมากเท่าไหร่นะครับทำให้ร่างกายของเขานะครับยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการพายเรือนะครับทำให้กล้ามแขนซ้ายแขนขวาเขา ของเขานะครับโตขึ้นเป็นมัดๆเลยทีเดียวนะครับทำให้เขามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับและ ฤดูไหนนะครับที่เป็นฤดูแล้งนะครับอาจารย์สมคิด ลวางกูรเขาก็บอกเอ้ยถ้าเราวิ่งทุกวันนะ วันละหกกิโล ตอนเช้าไปโรงเรียนขากลับกลับมาถึงที่วัดนะครับกลับมาอีกหกกิโลนะครับวิ่งวันละสิบสองกิโลทำให้ร่างกายเราเนี่ยฟิตนะครับ ตอนเราชกมวยนะครับเราก็จะสามารถทนอยู่บนเวทีได้งานยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะแข็งแรง ได้ เพิ่มมากขึ้นอีกได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดที่ว่าเอ้ยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสให้จนได้นะครับ ทุกๆวิกฤตนะครับก็จะมีโอกาสให้เพื่อนๆมีช่องทางอยู่เสมอนะครับ ลดปมด้อยสร้างปมเด่นนะครับอาจารย์สมคิด ลวางกูรเป็นเด็กวัดไม่มีเงินที่จะซื้ออาหารทาน มื้อกลางวันนะครับคำถามก็คือทำอย่างไรดีล่ะเพื่อที่จะทำให้ ลืมความหิวนะครับ ก็เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุขสิวะ เดลคาร์เนกี้เขาบอกไว้แบบนี้นะครับ เปลี่ยนยังไงล่ะนะฮะก็คืออดข้าวลืมมันไปเลย ระหว่างคนที่เขากำลังกินข้าวอยู่เนี่ยไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬาเล่นกีฬาที่ชอบไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลฟุตบอลแชร์บอลกระโดดสูงเล่นให้หมดนะครับ เป็นจุดอ่อนให้เป็นจุดขายจุดอ่อนคืออะไรเป็นสมาธิสั้นขี้เกียจเรียนไม่มีเงินกินข้าวกลางวัน ปัญหานี้เราแก้ได้นะครับแก้ได้คือทำอะไร สร้างจุดขายของเราขึ้นมาเราชอบเล่นกีฬานะครับก็เล่นกีฬาไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลแชร์บอลกระโดดสูง นะครับเล่นมันให้หมดเล่นทุกวัน นะครับจนอาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับได้รับ เป็นตัวแทนทีมโรงเรียนนะครับให้ไปแข่งกับโรงเรียนอื่นนะครับแล้วก็ได้กวาดเหรียญทองเรียบไปเลยทีเดียวนะครับวิธีการนี้นะครับทำให้ เพื่อนๆของเขานะครับมองว่าเขาเป็นเด็กวัดแย่งอาหารหมากินนะครับมองว่าเรื่องจุดด้อยนะครับเขาลืมไปหมดเลยครับเพราะว่าเขาสร้างจุดเด่นให้กับตัวเขานะครับและโรงเรียนที่เขาอยู่ ที่เขาเรียนณตอนนี้นะครับ ก็มีผู้หญิงนะครับเป็นแฟนเขานะครับ ถึงหกคนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่เรียนเก่งนะครับหน้าตาสวยๆนะครับ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ เก่งทางด้านกีฬานะครับเป็นแฟนกับเขา กันทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเขานะครับสร้างจุดขายให้กับตัวเองให้จนได้นะครับ ฉากสุดท้ายนะครับก็คือแตกต่างอย่างมีคุณค่าคืออะไรนะครับอยากดังต้องโดดเด่นนะครับทำไม ทำไมเขาจึงต้องเลือกคนที่โดดเด่นมันดีอย่างไรนะครับเพราะเขาจำได้เพราะเขาประทับใจเพราะเขาเห็นความสามารถของคุณเพราะเขาศรัทธาและเชื่อถือในผลงานของคุณนะครับคนที่โด่งดังโดดเด่นและเป็นที่จดจำ ก็จะได้รับโอกาสดีๆก่อนใครๆและมากกว่าใครๆด้วยนะครับ ลองดูนะครับ ครูจะเรียกคนที่โดดเด่นที่สุดนะครับไปทำกิจกรรม มีสิ่งแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้น ครูจะเรียกคนที่โดดเด่นที่สุดไปดูไปทดลองมีข้อสอบที่ยากแบบฝึกหัดที่ยาก ครูจะเรียกคนที่โดดเด่นที่สุดไปทดสอบความสามารถ มีแขกมาเยี่ยมโรงเรียน ครูจะเรียกคนที่โดดเด่นที่สุดไปก้าวต้อนรับมีโอกาสดีๆอะไรเกิดขึ้นครูจะเรียกคนที่โดดเด่นที่สุดให้ได้รับโอกาสก่อนคนอื่น นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะ เป็นคนที่โดดเด่นนะครับเพื่อนๆจะต้องทำอะไรที่แตกต่างและดีกว่าจากชาวบ้านเขาให้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนทำได้นะครับเพื่อนๆจะมีแต่คำว่ารวยรวยรวยนะครับ อาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับเขาก็ จำคำสอนอีกอย่างหนึ่งได้นะครับ เกิดมาเพื่อที่จะแตกต่างนะครับก็คือมึงไปซ้ายกูออกขวามึงเลี้ยวขวากูเลี้ยวซ้ายมึงเดินหน้ากูถอยหลังมึงถอยหลังกูเดินหน้ามึงเลือกสีแดงกูเลือกสีเขียวมึงเลือกสีขาวกูเลือกสีดำเขาทำอันใหญ่ผมทำอันเล็กเขาทำอันเล็กผมทำอันใหญ่ เขานั่งผมนอนเขานอนผมยืนฝนตกเขายืนหลบฝนผมยืนตากฝน ผมฝึกทำทุกอย่างให้แตกต่างจนติดเป็นนิสัยนะครับทำให้อาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับเป็นคนที่โดดโดดดังนะครับของโรงเรียนนะครับ ไม่มีคนไหนนะครับที่ไม่รู้จักอาจารย์สมคิด ลวางกูรนะครับเพราะว่าเขาทำอะไรสิ่งที่แตกต่างและดีกว่านะครับสร้างสิ่งที่มีคุณค่านะครับให้กับผู้คน ให้มากมายเลยทีเดียวนะครับผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากเป็นคนที่มีชื่อเสียงโดดเด่นและเป็นที่จดจำของผู้คนได้เยอะๆนะครับเพื่อนๆ หาวิธีการที่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับและต้องดีกว่าด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับจะเป็นเศรษฐีเงินล้านได้เร็ววันเร็วคืนนะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้ ผม Sukree Parinyapariwat ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอส เอ ซี ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามอะไรนะครับที่อยากจะสอบถามผมเพิ่มเติมนะครับหรืออยาก ต้องการกำลังใจจากผมนะครับก็สามารถติดต่อมาทางที่ เว็บด้านหน้านี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ